สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง โปเกมอน Animation นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ภาพใหม่ที่มีการเปิดเผยออกมาของอนิเมะ สองพันยี่สิบสาม คืออนิเมะของลิโกะกับรอยนั่นเองนะครับฟังดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มีการเปิดเผย เนื้อเรื่องเพิ่มมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องนี้เขาจะโฟกัส ไปที่จี้ห้อยคอของลิโกะนะครับ เออ เนี่ยเนี่ยตามภาพเนี้ย ซึ่งทุกคนน่ะซึ่งโดยโดยส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคริสตัลเทอร์ไลท์แน่ๆเลย เออ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆเลยเนี่ย ชัวร์ป้าบเลยอะ แล้ว ภาพพวกนี้เขาแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของลิโกะอลอยนะลิโกะเฉยๆนะลอยไม่เห็น เออว่าลิโกะเขามีบุคลิกเป็นยังไงนะผมนะ ดูท่าทางเป็นผู้หญิงที่ออกแนวแบบนะนิสัยแบบพื้นฐานนะธรรมดา แต่ว่าผมไม่อยากดูอนิเมะเพราะว่าภาคใหม่มากๆก็เลย เออโหตื่นเต้นเนี่ย รอดูอยู่แล้วนะ อืม ฮะ ถ้าเกิดอนิเมะโฟกัสไปที่จี้ห้อยคอปริศนาของลิโกะอย่างเงี้ยผมก็อยากรู้กันนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เพราะเขาโฟกัสไปที่ลิโกะเลยนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยพูดถึงรอยเท่าไหร่ เออ แล้วก็ official เนี่ยเหมือนจะยืนยันนะ เหมือนจะนะ เหมือนจะจะไม่มีซาโตชิในอนิเมะของลิโกะกับรอยเลย เออ ที่ผมไปฟังฟังมาเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลยนะ จริงๆ เพราะว่าที่ฟังมาเนี่ยคือเขาพูดเหมือนกับว่าลิโกะกับรอยก็คือแบบไม่เกี่ยวเลยกับซาโตชิหรอกไม่ใช่ลูกไม่ใช่ อะไรทั้งนั้นน่ะเออเป็นเด็กตัวละครเขาเรียกว่า young trainer เด็กใหม่เลยอ่ะเออ นั่นแหละฉันว่าต้องผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยคือคงไม่มีซาโตชิในภาคลิโกะรอยจริงๆอ่ะอืม นั่นแหละ ทุกคนคิดว่าอนิเมะโปเกมอนของลิโกะรอยจะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็อยากรอผมอยากดูมากๆ อยากเห็นตัวอย่างอยากเห็นการเคลื่อนไหวบ้างยังไม่เห็นเลยนะ การเคลื่อนไหวของแบบลิโกะลอยอะไรพวกนี้ยังเป็นภาพนิ่งอยู่เลย เอออยากเห็นมากผมอะ นะครับก็ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้แค่นี้แหละ มาเร็วไปเร็วนะครับ ไปละ